สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ YouTube Channel ของผมนะครับ สาม บี Wellness Space นะครับ วันนี้ก็ ผมก็ขอแนะนำตัวเองก่อนอีกสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ผมก็ชื่อบูมนะครับ ก็ เป็นวิศวกรนะครับที่ทำงานออฟฟิศ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพไม่ได้แข็งแรงมาก จน หาวิธีที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อยากจะมีโอกาสได้มาแบ่งปัน เพื่อนๆใน อี พี ที่สอง นะครับ วันนี้เราก็จะมีโอกาสได้มาแบ่งปันในหัวข้อเรื่อง นี่เลยครับผม นั่งทำงานแล้วมือชาแก้ปัญหายังไงดีอ่า นั่งทำงานแล้วมือชาแก้ปัญหายังไงดี เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เวลานั่งทำงานในระหว่าง วันว่าทำงานไปสักพักแล้วทำไมมือเราถึงชาแล้วแบบเกร็งๆหรือปวด ในฝ่ามือมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ เรากล้ามเนื้อมันผิดปกติหรือเปล่าเอ้ยมันทำไมมันบางจุดมันมันแข็ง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  ตึงๆนะฮะรู้สึกกำมือแล้วรู้สึกว่า มันปวดไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลย นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะมีโอกาสได้มา พูดคุยกันนะฮะ ครับหัวข้อที่จะมีโอกาสได้มาพูดคุยกัน ในวันนี้นะครับนั่งทำงานแล้วมือชาแก้ปัญหาอย่างไรดี นะครับแก้ปัญหายังไงดีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าการนั่งทำงานนานๆนะครับ ก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ ทำให้ มีผลต่อสุขภาพของเรานะครับการนั่งทำงานนานๆโดยที่เราไม่ได้ขยับไปไหนนะครับก็มีโอกาสทำให้เกิดมือชาได้นะครับนั่งทำงานที่เดิมซ้ำๆอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ นะครับก็มีสาเหตุมาจากการที่ข้อมือของเรานั่นเองครับมันแอนอยู่ในท่าแอนหรืองอเกินไปนะฮะอย่างเช่นการใช้เมาส์หรือการพิมพ์งานนั่นเองนะครับแล้วก็มีผลทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทที่บริเวณข้อมือแล้วมันจะมีผลทำให้ตรงฝ่ามือเนี่ยเกิดการชาขึ้นนะครับพบบ่อยที่บริเวณ ข้อมือแล้วก็ส่งผลต่อปลายนิ้วมือต่างๆนั่นเองนะครับ ก็การที่เราจะทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะสุดท้ายปุ๊บก็จะมีผลต่อสุขภาพของเรานะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ใส่ใจนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยสร้างได้อยู่ที่ตัวเรานะครับคราวนี้เรามาดูต่อด้วยกันนะฮะ จากการที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่านั่งทำงานอย่างเช่นการใช้เมาส์หรือการพิมพ์งาน ผมบอกว่าการใช้เมาส์เนี่ยก็มีส่วนนะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยใช้เมาส์เล็กเกินไปนะฮะ ผมยกตัวอย่างบางคนใช้เมาส์เล็กเกินไปจะทำให้อุ้งมือเนี่ยเกิดการงอตัวเยอะเกินไปนะครับ ให้ แนะนำให้ใช้เมาส์ที่ลักษณะที่พอดีกับอุ้งมือนะครับไซส์มาตรฐาน นะครับก็จะทำให้ อุ้งมือเนี่ยไม่โก่งงอเกินไปเกิดจากวางตัวที่พอดี นะครับแล้วก็ หรืออาจจะเป็น อ่า เดี๋ยววิธีแก้ไขเดี๋ยวเรามาพูดกัน นะครับคราวนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือการนี่แหละครับดังรูปนี้เลยฮะก็คือการ นั่งทำงานแล้วปวดอุ้งมือคือนั่งพิมพ์งานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราทำงานเนี่ยคนรุ่นใหม่นิยมพิมพ์งาน ผ่านโน้ตบุ๊กเป็นหลักนะครับ มือของเราก็จะถูกโก่งตัวในแนวที่ราบนะครับ ก็จะจากรูปนะครับเราก็จะเห็นว่า มือของเราด้านนี้ มือของเรามันโก่งมันโก่งตลอดตอนพิมพ์งานนะครับมันไม่ถูกคลายตัวมันไม่ถูกวางในสรีระที่ผ่อนคลายมันเหมือนโก่งแล้วก็ต้องวางอยู่ตลอดนะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่ง ถ้าเกิดการสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้การตึงของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อไม่ถูก ขยายถูกยืดออก นะฮะมันก็จะทำให้เกิดการตึง อของกล้ามเนื้อได้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าจากการที่ผมพูดไปว่าสาเหตุนะฮะเข้ามาดูเรื่องของวิธีการป้องกันการมือชานะครับในออฟฟิศนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมที่ อี พี แรกผมบอกเลยว่าสุขภาพเราจะดีเมื่อเราเปลี่ยนแปลงอิริยาบถทุกๆครึ่งชั่วโมงนั่นเอง นะครับ มันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการคลายตัวในลักษณะที่มันเกร็งหรือมันตึงอยู่นะฮะเปลี่ยนแปลงอิริยาบถนะครับ กล้ามเนื้อคลายแน่นอนครับผมก็ออกไปรีแลกซ์สัก ห้านาทีก่อนแล้วหลังจากก็กลับมาทำงานนะครับ หลังจากนั้น จากการที่ผมพูดไปว่าเราต้องเพิ่มความสะดวกสบายของนิ้วมือและข้อมือมากขึ้น ถ้าเป็นลักษณะของคนใช้เมาส์นะครับก็หาที่รองเมาส์นะมาหนุนใต้ข้อมือตอนพิมพ์งาน นะครับก็จะทำให้สะดวก มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ หาอาจจะเป็นหา อะไรหรือเป็นผ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสบายเนี่ยมาลองวางไว้นะครับก็จะทำให้มัน เขาเรียกว่าแขนเราก็จะถูกวางในลักษณะที่สบายนะครับในการพิมพ์งาน หลังจากนั้นก็ต้อง บริหารข้อมือเป็นประจำนะครับเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอมาให้ดูนะฮะว่าเราจะบริหารกล้ามเนื้อมือยังไงนะครับผม โอเค คราวนี้ต่อมานะครับวิธีการป้องกันมือชาก็ ที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมพูด อี พี แรกก็คือการนั่งทำงานที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะครับนั่ง ชิดขอบด้านในของเก้าอี้นะครับแล้วก็ไม่นั่งไขว่ห้างนะฮะเราปรับโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมนั่งสบายนะครับอยู่กึ่งกลาง จอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วจอคอมพิวเตอร์อยู่ระดับสายตา นะครับแล้วก็ทางที่ดีเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายผมอยากจะเสนอให้ หนึ่งครั้งหรือหนึ่งวันต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่สำหรับคนที่อยากสุขภาพแข็งแรงก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็คุมควบคุมกล้ามเนื้อให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เสมอนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับอาจจะต้องอาจจะ อีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะหาอาหารที่มีประโยชน์มากินเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น วิตามินนะครับก็อาจจะเป็นวิตามิน บี สิบสอง นะครับหรืออาจจะเป็นทานพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเพิ่มขึ้นหรือไข่หรือนมเพิ่มเติมนะครับก็จะทำให้ในส่วนนี้มันก็จะไปชดเชย ทำให้กล้ามเนื้อต่างๆมันทำงาน ดีขึ้นนะครับ เมื่อเรา มีความสุขในการทำงานผมชอบรูปผู้ชายคนนี้มากครับ เมื่อเรามีสุขภาพดีในการทำงานบรรยากาศในการทำงานของเราก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นะครับทำงานอย่างมีความสุข นะครับความสุขสร้างได้ครับผมบอกเลยความสุขเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ ก็ต่อมานะครับเป็นสิ่งที่ผมก็ได้พูดไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้เหมือนกันผมมองว่าการ เคล็ดลับของการ ทำงานแล้วสบายก็คือการใช้ คีย์บอร์ดเสริมนะ การใช้คีย์บอร์ดเสริมเนี่ยก็จากรูปนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นการลดการโก่งมือเมื่อเราพิมพ์งานเมื่อเราพิมพ์กับโน้ตบุ๊กนะฮะก็ มือของเราก็จะโก่งมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเมื่อเราที่ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยมือของเรามันจะถูกยกสูงขึ้นเป็นแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูเมื่อเราพิมพ์กับคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้อ่า กับโน้ตบุ๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อใช้คีย์บอร์ดมันจะแอนสูงขึ้นคือมือของเราจะไม่โก่งมากเกินไปแล้วมันจะถูกวางในสรีระที่สบายกว่า นะครับ หาซื้อเถอะครับเพื่อนๆไม่แพงฮะไม่แพงหาซื้อ อ่าเยอะแยะครับตอนนี้ Lazada Shopee นะครับผมว่ามัน จะทำให้เรา สบายในการที่ทำงานนะครับแล้วก็ไม่เมื่อยมือด้วยนะครับ อ่าโอเคนี่ที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นี้ก็คือการ ใช้คีย์บอร์ดเมื่อเทียบกับ การการวางมือเพื่อวางบนคีย์บอร์ดนะฮะวางคีย์บอร์ดก็จะวางสบายวางโก่งๆนะครับเออวางวางแบบยกๆนะฮะแต่ถ้าวางด้วยโน้ตบุ๊กก็จะโก่งๆมือนะครับก็จะปวดเมื่อย นะครับก็เห็นความแตกต่างนะครับรูปนี้เห็นความแตกต่าง อ่า คราวนี้ ผมมองว่าการบริหารมือเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงานนะครับเมื่อเราทำงานไปปุ๊บเมื่อยมือ ใครช่วยเราได้บ้างไหมมีหนึ่งคนที่ช่วยเราได้คือตัวเราเองนั่นเองฮะ โอเค ตัวเองท่าที่หนึ่งนะครับจากรูปนะครับท่าที่หนึ่งก็เป็นการกระดกมือขึ้นลงนะฮะ กระดกมือขึ้นลง นะครับ อ่าด้านนี้ด้านด้านไหนด้านอ่าด้านด้านนี้แล้วกัน กดมือขึ้นลงอ่าครับกดมือขึ้นลง อ่า นะครับอย่างนี้นะครับทำสลับกันยี่สิบครั้งนะครับ อ่า ด้านนี้นะครับโอเคต่อมาท่าที่สองนะครับงอมือ อ่าส่วนปลายนะครับสลับกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ท่าที่สองนะฮะ ท่าที่สอง อ่าต่อมาท่าที่สามของเราก็ กางนิ้ว และหมุนนิ้วสลับกันนะครับ ทางนิ้วอ่าอันนี้นี่หุบนิ้วก่อนหุบนิ้วก่อนแล้วก็ทางนิ้ว ทางนิ้ว หุบนิ้วแล้วก็ทางนิ้วหุบนิ้วแล้วก็ทางนิ้วโอเค ท่าที่สี่นะครับอ่าจับมือกดลง นะครับ ทั้งสี่ด้านอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าด้านนี้อ่าโอเคหลังจากนั้นก็ยก อ่าจับมือกดลงแล้วก็ยก อ่าจับมือกดลง แล้วก็ยกนะครับก็ก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับก็ อ่าผมสาธิตแค่มือซ้ายมือเดียวนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆทำทั้งสองข้าง ทำทั้งมือซ้ายและมือขวาสลับกันนะครับ ต่อมาการบริหารท่าที่ห้าก็คือกำลูกบอลทำสลับกันก็กำด้วยมือซ้ายนะครับแล้วกำด้วยมือขวานะครับทุกอย่างนะครับยี่สิบครั้งนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเยอะๆก็เมื่อรู้สึกเมื่อยก็ทำเลยครับกำไปหรือกำมือซ้ายปุ๊บมือขวาก็ทำงานไปไปได้นะครับแล้วก็ทำสลับกันนะครับกำมือขวามือซ้ายก็พิมพ์งานไป นะครับก็มันจะทำให้ช่วยผ่อนคลายนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้แล้วได้ผลดีนะครับผม ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ทั้งห้าวิธีนี้ นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะคราวนี้เราไปดูกันต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวรูปนี้จะเป็นการใช้ มือนวดมืออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่แม่ผมก็แนะนำมาว่าใช้วิธีนี้ก็จะทำให้คลายนิ้วมือนะครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นรูปวิดีโอให้เพื่อนๆดู นะครับ อ่านี่เลยฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับก็เริ่มจากการที่เราหงายมือทั้งสองด้านออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ก็จะนวด นวดมือไปเรื่อยๆอ่า นวดไปเรื่อยๆมันมันจะสลับกันนิดนึงอ่าดูดูในวิดีโอแทนแล้วกันนะครับนวดไปเรื่อยๆตามร่องนิ้วต่างๆนะครับขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ เหมือนเราวาดเส้นปะไว้ที่ในฝ่ามือของเรา นะครับ ก็จะเริ่มจากมือซ้ายนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหมือน คล้ายๆกับการเป็นการกดจุดนะครับแต่วิธีนี้มันเป็นการที่เราคลายการตึงของกล้ามเนื้อที่มันตึงในฝ่ามือของเรานะครับด้านมือซ้ายจบไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาทำที่มือขวากัน นะฮะเราก็ค่อยๆกดแล้วก็ คลายไปมันจะได้คลายแต่ละจุดต่างๆเราก็ไม่รู้ว่ามันตึงจุดไหนบ้างนะครับก็คลายทั้งหมดเลยครับก็ ทุกทุกจุดของทุกๆร่องนิ้วเลยนะครับก็จะได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ นะครับอ่าแต่ถ้า เพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วมัน แล้วเรามีอาการตรงไหนก็คือกดตรงไหนแล้วเจ็บนั่นคือจุดนั้นที่มีอาการแต่ว่าเรากำลังไปกดในจุดที่มันตึงนะครับอ่าด้านทำอ่า หน้ามือเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำอ่า ตรงฝ่ามือต่อนะครับตามรูปนะครับกดตามร่องนิ้วต่างๆนะฮะ กดตามร่องนิ้วไปเรื่อยๆนะครับอ่า กดตามร่องนิ้วต่างๆ นะครับอ่าใช่ละ ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็อาจจะมีการกดด้านริมตรงสันมือตรงนี้นะฮะอ่า ที่ผม แนะนำอ่าคราวนี้ก็มือขวามือหนึ่งกดตามร่องนิ้วต่างๆจุดที่มันตึงก็จะได้คลายเป็นการคลายจุด ตึงเกร็งของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับอ่า ทำไปเรื่อยๆทำไปนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมา คลายบริเวณด้านข้างด้านนี้อ่าที่ผมให้ดู โอเค อ่าอ่าเองนะครับ สุดยอดอ่า ครับผม คราวนี้นอกจากอ่าวิธีนี้ ที่ผมใช้นะครับก็จะมีวิธีที่ อ่าโอเค การ บีบ บอลนวดมือนะครับก็วิธีนี้ก็จะคล้ายๆเป็นแบบวิธีเมื่อกี้ก็เราก็ไม่จะไม่ได้ออกแรงในการนวดมือตามจุดต่างๆนะครับเราจะให้ตัวเนี้ยไอ้ลูกบอลตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็นจุดที่เรากดปุ๊บแล้วมันก็จะไป เหมือนไปกดบอลปุ๊บบอลมันก็จะไปกดตรงในในอุ้งมืออุ้งมือของเรานั่นเองก็คือลูกนี้นี่เองนะฮะ ลูกนี้นี่เองก็วิธีการก็บีบแบบนี้ก็ได้ครับบีบแบบนี้ นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ อ่าแต่ที่ที่ผมใช้ผมก็จะบีบอย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วผมก็จะบีบ บีบอย่างนี้นะครับแล้วก็ บอลนี้ก็สารพัดประโยชน์นะครับก็สำหรับคนที่ปวด ตึงตรงฝ่ามือนะครับมือชานี้แนะนำด้านนี้นะครับแต่สำหรับบางคนก็จะอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับคลึงไปฮะคลึงไป คลึงไปคลึงไปครับ คลึงไปได้หมดเลยครับได้หมดเลยฮะได้หมดเลยตึงๆตรงไหนแล้วก็คลึงไปนะฮะผมก็ อ่าคลึงไปนะครับ คราวนี้เรื่องบอลเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วเราออกแรงน้อยสุดเลย นะครับแล้วเราก็ สามารถมันสามารถทำให้เราเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบ ต้องลองกดดูเพื่อนๆมันจะดีกว่าการที่เรานวดมือด้วยด้วยมือตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับกดปุ๊บมันเหมือนก็จะ คือเขาเรียกว่าอะไร แรงกดเนี่ยมันจะลึกกว่าแรงกดที่มันกดเข้าไปตรงตรงจุดต่างๆเนี่ยมันจะกดลึกกว่าแล้วมันเป็นการกดแบบกระจาย กระจายจุดจุดกดมันจะละเอียดมากกว่าการที่ใช้มือกดด้วย นะครับก็อันนี้ผมอยากให้มีติดโต๊ะไว้ครับอยากให้มีติดโต๊ะไว้นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่ดีแน่นอน นะครับ ก็สำหรับบอลนี่นะครับ มีขายตาม อาออนไลน์เยอะแยะเลยนะฮะก็มีทั้ง Shopee และ Lazada นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองหา มาใช้ดูนะครับแต่ถ้า อาอยากจะให้ผม หาบอลนวดคลายกล้ามเนื้อมือลดอาการมือชาเนี่ย ผมหาเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ในราคาสามร้อยบาทส่งฟรีทั่วไทย นะครับผมก็อยากจะบอกว่าบอลเนี่ย มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับลงทุนแค่สามร้อยบาทแต่สุขภาพเราดีแสนดีเหลือเกิน นะฮะสุขภาพดีสร้างได้นะครับ สุขภาพดีมีชัยในการทำทุกสิ่ง นะฮะก็อาจจะเอาไปให้กับ ญาติของเราคนที่มีปัญหาเรื่องของมือหรือคนที่มีมีอายุนิดนึงที่แบบ กล้ามเนื้อมือเขาไม่แข็งแรงนะครับก็ให้เขาบีบบอลบีบบอลในทุกๆวันนะครับบีบนึกอะไรไม่ออกก็บีบดูทีวีก็บีบบีบนะครับกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆถูกยืดยืดออกไป นะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแน่นอนครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสุขภาพดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนั้นมีความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะเจอกันใน อี พี หน้าครับวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ